เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บรรดานิวรณ์หกนั้น วิจิกิจฉานิวรณ์เป็นไฉน ปุถุชนเคลือบแคลงสงสัยในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในสิกขา ในส่วนอดีต ในส่วนอนาคต ในทั้งส่วนอดีตและส่วนอนาคต ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาทธรรม การเคลือบแคลง กิริยาที่เคลือบแคลง ความเคลือบแคลง ความคิดเห็นไปต่างๆนานา ความตัดสินอารมณ์ไม่ได้ ความเห็นเป็นสองแง่ ความเห็นเหมือนทางสองแพร่ง ความสงสัย ความไม่สามารถจะถือเอาโดยส่วนเดียวได้ ความคิดส่ายไป ความคิดพร่าไป ความไม่สามารถจะหยั่งลงถือเอาเป็นยุติได้ ความกระด้างแห่งจิต ความลังเลใจ มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า วิจิกิจฉานิวรณ์